สวัสดีค่ะรายการเอกเขนกคาเฟ่
ค่ะ
กับเปิ้ลหน่อยค่ะ
แนนค่ะ
วันนี้ก็ ชิลนะ วัน เสาร์สบายๆ
ห้า
ถ้าเกิดว่าใครที่ไปแถวแถว พัทยาซิลเวอร์เลคดูเทศกาลดนตรี
ค่ะ
ติน festival อะไรเงี้ยเราเห็นเราสองคนน่ะ ไม่ใช่นะสองคนนั้น ของปลอม
คือจริงๆจริงๆเราได้เตรียมการไว้ระดับหนึ่งแล้ว เพราะว่ารู้ว่าทุกวันเสาร์ต้องมาเจอคุณผู้ชมที่เอกเขนกคาเฟ่
ค่ะ
เราเลย ไปจ้างน้อง stand-in
เหรอที่หน้าตาเหมือนเราเหรอ
ที่หน้าตาเหมือนเรา ปกติเราต้องมี
อ๋อ
stand-in หลายคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยคล้ายๆซัดดำ
ค่ะ มีเอาไว้ทำอะไรหนีหนี้อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เออ เอออะไรอย่างเงี้ยเออเรามีโจทย์เยอะอะไรเงี้ยก็วันเนี้ย
อ๋อ อืมอืมอืม
น้องสองคนนั้นอ่ะเขาไปที่นั่น
ค่ะ
ค่ะ
อย่าเขาจะไม่ค่อยพูดนะคะ เพราะว่าเขาแค่หน้าเหมือน
เอออย่าไปทักอะไรเขาอย่าไปทักอะไรเขาค่ะ
แต่ว่าเราอยู่ที่นี่นะคะ เอกเขนกคาเฟ่ที่ติน festival จริงๆ ตอนนี้ก็กำลังสนุกสนานนะ
อืม
ที่ซิลเวอร์เลคพัทยาเป็นงานของ Fat Radio ที่เขาจัดขึ้น แล้วก็พาศิลปินเนี่ยไปเล่น กันด้วย
ค่ะ ศิลปินมี10วง
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเหมือนเวอร์ชั่นแบบแยกตัวออกมาจาก Fat Fest ใช่ป่ะ
อืม
เพราะว่า Fat Fest เนี่ยมันศิลปินเยอะมากแต่เราอะต้องแยกตัววิ่งเพราะว่า
อืม อืมอืมอืม
คือหลายเวทีมันขึ้นพร้อมกันอะไรเงี้ยแต่ Tin Fest เนี่ย10วงเราเอาแบบ10วงเต็มๆศิลปินที่ไปก็ไม่แน่ใจตอนแรกเขาบอกเขาจะคัดที่น้ำหนัก เพราะมันชื่อ Thin Fest
เอาผอมใช่ไหม
เออแต่ล่าสุดก็ เห็นพี่โต้งสุหฤทธิ์ ก็ยังไปอยู่อะไรเงี้ยเออ
อืมผอมพี่โตสุหฤทธิ์ผอม
เหรอ ผอมใช่ไหมแต่
อืม
หลังๆนี้เขาไปขี่จักรยานไง
ติน ไม่ติน แถวเนี้ย ตินเลย
<laughs> บาง
บางเลย
อ้ายพี่โต้เนี่ยไม่เกี่ยวนะ <laughs> ไม่แต่ว่าเขาไปขี่จักรยานมาแล้วช่วงหลังๆเขาอาจจะแบบว่าเพียวลงแล้วก็ไปบวกกับพี่จีนกสิดิตด้วยอันนั้นีเขาตินมากก็เลยอาจจะบวกกันแล้วหารสองก็เข้างานได้รอดไปหนึ่งคน
อุ้ย เออใช่ใช่ใช่ อ่ะพี่จ น บวกกันหารสอง อืมพี่โย่งอ่ะผอมชัวร์
เออ พี่โอมผอมอยู่แล้วเออ
สิงโตสิงโตก็ผอมผอม
ใช่เหรอผอมแล้วเหรอตอนเนี้ย
ผอม ผอมหลังๆก็ผอมว่ายน้องว่ายน้ำ
แน่ใจเหรอ เหรอเหรอเหรอเออ
เออผอมผอมดูไกลๆอ่ะเวลา
เออนี่ไง
มาดูไกลๆอ่ะผอมผอมมี
เออ
Two Days Ago Kid มีไปทั้งแก๊งเลยนะ
อันเนี้ยเขามีแชร์น้ำหนักหลายคนเข้าได้
เออ เหมือนเวลาขึ้นเครื่องบินเงี้ยเหรอ
เออ
แชร์น้ำหนักหลายคนมันจะไปได้เยอะหน่อยนึง
เหมือนแชร์น้ำหนักกระเป๋าอ่ะเออ
อ๋อมีใครอีกนะ
เออ
ลิปตา
ลิปตาฟลัว
อืมพี่บุรินทร์
เออพี่บุรินทร์พี่เล็กกี้ซี่คาเฟ่
พี่เล็ก นั่นไง มีแฟนคลับอยู่ตรงนี้ไง
เดี๋ยวเยอะเปิดด้วยวันนี้จะเปิดงานเออ
เตอเยอะ
เอาละอีกหนึ่ง
อีกหนึ่ง ขาดใครไปคนนึงอะ
ติ๊กตอกติ๊กเอาเปิดเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวศิลปินงอน
search ก่อน search ก่อน search ก่อนเฮ้ยพูดเรื่องอื่นไปก่อนดีทำเป็นแบบว่าคุยเรื่องอื่นไปก่อนเงี้ย
เออ ก็
ถึงงาน
เมาเดเยออะไรเงี้ยเหรอ
เออถึงงานพูดถึงงานพูดถึงอะไรเงี้ย
พูดถึงงานพูดถึงงานก็แยกตัวไง แยกตัวไปยังไม่ได้ไปไงใครอีกคนหนึ่ง
ทีโบน
โอ้โห ลืมได้ไงเนี่ยจบจบจบ
ลืมได้ไงอ่ะ งงเลย
จบ
นี่เดี๋ยวเขาก็จะไปสนุกสนานกันนะคะที่ Silver Lake พัทยานั่นเอง
ค่ะถ้าเกิดว่าใครดูเราจบแล้ววันนี้ก็ตามไปได้เพราะว่าเขาเริ่มงานตั้งแต่ประมาณ5
ใช่
โมงเนาะ
อืม
น่าจะประมาณ5 โมงเย็นแล้วก็วันนี้ดึกมากทีมงานบอกดึกมากจริงๆเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะตามไปเนี่ย
ค่ะ
ยังทันแต่ว่าดูเราจบก่อนนะ
ไปกันไปกัน เออเออเออห้ามไปก่อนนะ
เออ ห้ามค่ะ
<laughs> ซึ่งวันนี้เนี่ยเอกเขนกคาเฟ่ของเราก็จะมีศิลปินมาเยี่ยมบ้านเราแน่นอนนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวรอติดตาม
ซึ่ง จะเป็นสองหนุ่มน่าใส น่ารัก
ค่ะ เมื่อกี้ทีมงานพูดมาคร่าวๆว่าเปิดสิ่งแต่ว่า จะดูเป็นป้าแก่ไปเพราะน้องแบบซิงมากน้องแบบใหม่มากในวงการอะไรอย่างเงี้ยไงแล้วก็แบบ
เหรอ อืม อืมอืมอืม
สัมภาษณ์ไม่ค่อยได้ไปสัมภาษณ์ที่รายการไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ น้องน่ารักน้องกันกับน้องการนะคะเดี๋ยวติดตามดูกันได้กับเอกเขนกคาเฟ่ในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
And all that we need is one thing. Now what is there to allow? Baby, it's time we give something new a try. Oh, alone we may find.
มีแค่เพียงแต่เธอกับฉัน
หลายคนอาจเคยประทับใจกับเพลงนี้
ที่เจอเธอแล้วใจมันสั่นหัวใจสะท้านสั่นไหว วุ่นวายมันยากเกินจะห้ามใจไว้
และเพลงนี้
ขอบใจจริงๆกับคำว่ารักของเธอที่บอกกันแค่เพียงคำว่าไม่จริงสักอย่างไม่มีความหมายอะไร
วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับวงดนตรีที่เป็นเจ้าของเพลงเหล่านี้กัน บลาแบนเนอร์
ว่าเธอยังรักกัน ในวันนี้ แต่รักที่มีให้ฉัน มันเริ่มหมดความรักจะใกล้จบโดยไม่รู้ตัวคืนนี้มีเธออยู่แต่ฉันไม่เคยจะรู้ตัวว่าตื่นขึ้นมาจะไม่มีเธอ
บราแบนเนอร์เป็นภาษาแสลงที่หมายถึงผู้หญิงเข้มแข็ง มั่นใจในตัวเอง ดื้อ และก้าวร้าวเล็กๆ ซึ่งเหมาะกับนิยามแนวทางดนตรีและตัวตนของพวกเขา ที่ผสมผสานระหว่างความหนักแน่นของดนตรี กับความอ่อนโยนของเสียงร้อง ที่ถ่ายทอดผ่านท่วงทำนองเพลงร็อกร่วมสมัยได้อย่างลงตัว
เป็นความต้องการจากฟ้าจงจะมาให้ฉันได้รักเธอ
บาร์แบนเนอร์ออกอัลบั้มครั้งแรกในปี 2547 ร่วมกับสังกัด RIP Studio ค่ายเพลง Indy คุณภาพ ที่สร้างสรรค์ผลงานดนตรีคุณภาพหลายวงเช่น Playground Bulldog ใช้ชื่ออัลบั้มว่า Bar Banner และในปีเดียวกันนี้ พวกเขายังมีโอกาสได้ทำเพลงให้กับอัลบั้มการกุศล ชื่อ Recovery เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์สึนามิ นอกจากนี้ยังได้ไปร่วม featuring กับวง Playground ในเพลง Soulmate เวอร์ชันพิเศษอีกด้วย
ฉันก็ยังจะรักแต่เธอที่เป็นอย่างนี้
ในปี 2549 บาร์แบนเนอร์ยังได้ร่วมทำเพลงให้กับอัลบั้มพิเศษอีก 2 อัลบั้ม ได้แก่อัลบั้มพิเศษของค่าย RIP ที่ใช้ชื่อว่า Tomorrow และอัลบั้ม Behind the Song by เอิ้นพิยดา ของค่าย Luck Music ในเพลงเสียใจไม่ต่างกัน และในปี 2552 พวกเขากลับมาอีกครั้งพร้อมซิงเกิลใหม่ บทรัก และการเปลี่ยนแปลงสมาชิกวง โดยได้แบงค์มารับหน้าที่ร้องนำ ริน มือกลอง และปืนในตำแหน่งมือเบสแต่หลังจากปล่อยซิงเกิลออกมาได้ไม่นาน แบงก์ก็ประสบปัญหาเรื่องสุขภาพ ทำให้ต้องหยุดพักงานเพลงและงานแสดงทั้งหมด เพื่อให้นักร้องสาวได้รักษาตัว
บทรักที่เขาและเธอแสดงยังไม่อายมันบาดตาทำร้ายใจที่ยายกันให้ฉันมีน้ำตา
แม้จะต้องฝ่าฟันกับปัญหาด้านสุขภาพของนักร้องนำ แต่บาร์แบนเนอร์ก็ยังคงปล่อยซิงเกิลใหม่ๆมาให้แฟนเพลงได้ฟังกันตลอดเวลา ตอกย้ำถึงความเป็นตัวเอง ด้วยเนื้อหาที่จับต้องได้ และท่วงทำนองที่ไพเราะของภาคดนตรี ทำให้พวกเขายังคงยืนหยัดอยู่บนเส้นทางสายดนตรีได้อย่างมั่นคง
ฉันดีไม่พอใช่ไหม รักใครกันเลยต้องช้ำใจ
และในปีนี้บาร์แบนเนอร์ก็กลับมาพร้อมกับซิงเกิลลำดับที่ 5 ของพวกเขา เพราะรัก เพลงช้าซึ้งๆเนื้อหาโดนใจ นำเสนอผ่านดนตรีป๊อปเป็นครั้งแรก แต่ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของบาร์แบนเนอร์เอาไว้ในทุกๆรายละเอียด ภายใต้สังกัดน้องใหม่ Music Volunteer
เพียงคนนี้ ที่ทำให้ฉันยังเฝ้ารอ กับการที่คอยต้องเห็นเธอกับเขา
บาร์แบนเนอร์เป็นอีกหนึ่งวงดนตรีที่แสดงให้เราเห็นถึงความมุ่งมั่น และเป็นตัวเอง แม้จะต้องพบกับอุปสรรคมากมาย ก็พร้อมจะฝ่าฟัน ติดตามข่าวสารและให้การสนับสนุนบาร์แบนเนอร์ได้ที่ www.facebook.com/barbanner และ www.facebook.com/musicvolunteer
ลืมเลือน